พอมันเป็นที่รู้จักแล้วมันก็มีคนมาฉวยโอกาสมึงอยากขายใช่ไหมมึงอยากตัดราคามึงอยากตีกูใช่ไหมได้มึงเอาไปเลยกูไม่ขายก็ได้
บอกว่าเฟิร์สขายถูกเฟิร์สขายตามความเหมาะสม ลูกค้าต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดคุณภาพไม่ลดราคาประหยัดจะขายราคาไหนขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคน
เยอะมาก
มีหลายร้านมากทำไมไม่ต้องมาลงที่ร้านกูด้วย
มี
ฟินฟินจ้างฉันขนเพชรพี่ฉันใกล้เงินฉันเหมือนกันฉันน่ะไม่อยากให้ทะเลาะกันเลย ขายได้ไม่ได้มันคืออยู่กับคุณภาพ เราควรที่จะเอาเวลาที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันไปใส่ใจในคุณภาพของตัวเองดีกว่าต่างคนควรจะทำมาหากิน
ตามต่อกับดราม่าสูตรขนมเปี๊ยะที่ก่อนหน้านี้ขนเพชรบ้าจี้อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ร่ำไห้กลางไลฟ์ที่กำลังขายขนมเปี๊ยะอยู่ เนื่องจากว่ามีคู่แข่งเนี่ยมาก๊อปปี้ขนมเปี๊ยะของตัวเองแถมยังมาขายตัดราคากันอีก ทำเอาเจ้าตัวนะคะทั้งท้อทั้งเครียดไม่อยากที่จะขายต่อไปแล้ว ล่าสุดค่ะทางฝั่งที่อาจจะเป็นคู่กรณีที่โดนหาว่าก๊อปปี้สูตรออกมาเคลื่อนไหวแบบจัดเต็มเลยค่ะ หลังจากที่ขนเพชรบ้าจี้ลองจับธุรกิจออนไลน์มาสักพักก็ได้เริ่มคิดค้นสูตรขนมเปี๊ยะออกมาขายค่ะ ซึ่งก็มีกระแสตอบรับที่ดีเลยทีเดียว และสูตรที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือไส้ช็อกดูไบค่ะ ที่ขายดิบขายดีจนมีคนเลียนแบบ แถมยังขายถูกกว่าที่ขนเพชรขายเยอะเลย จนทำให้เจ้าตัวค่ะอัดอั้นความรู้สึกเครียดและท้อใจเอาไว้ไม่ไหวได้ปล่อยโฮกลางไลฟ์ทั้งที่กำลังขายขนมเปี๊ยะอยู่ ทำเอาลูกค้าเนี่ยงงกันไปตามๆกันค่ะโดยขนเพชรนะคะพูดไปร้องไห้ไปขายของไปแล้วก็ตัดพ้อเรื่องของธุรกิจไปด้วย ว่าตอนนี้ธุรกิจกำลังเจอปัญหาจนไม่อยากจะทำต่อแล้ว จนพี่มิ้นคอลลาริชนะคะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังค่ะได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็บอกว่านี่ไงลูกค้าบอกว่าราคาไม่สำคัญเลย ถ้าคุณภาพดีไม่ต้องสนใจว่าใครจะมาก๊อปและขายตัดราคาเราขนเพชรบอกด้วยค่ะว่าไม่เป็นไรเลยมันแค่ความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เข้าใจในระบบธุรกิจ แต่ก็ไม่ควรที่จะฆ่าได้ฆ่าเหยียบได้เหยียบ ซึ่งมันสมองของน้องที่น้องทำมา มันเป็นปัญหาเยอะมากจนพูดตลอดว่าไม่อยากทำแล้ว แล้วกำไรที่ได้ก็โคตรน้อยเลย ขนเพชรบอกด้วยนะคะว่าท้อใจมันยากน้องอาจจะไม่เก่งด้วยมั้ง จริงๆก็อยากจะออกมาประกาศเลยว่าเออมึงอยากขายใช่ไหมอยากตัดราคาอยากตีกูใช่ไหมได้มึงเอาไปเลยกูไม่ขายก็ได้ คิดอะไรมามึงก็ทำตลอดแล้วก็หั่นครึ่งตลอดอยากทำทำไปเลยแล้วก็บอกกับนุ่นไปแล้วด้วยแต่นุ่นมันห้ามว่าอย่านะมันคือสิ่งที่พี่สร้างมานะพี่จะให้คนอื่นมาชุบมือเปิบเอาไปได้ยังไง
อย่างเมื่อเราเรียนรู้ด้วยตัวเองอะคุณพี่คำว่าธุรกิจแม่งโหดร้ายอะมันไม่มีใครมาคำนึงหรอกจริงคำว่าเพื่อนมนุษย์มันไม่มีนะ ในระบบของธุรกิจพูดเลย ต่อให้ใครจะทำมาก่อนเขาเยี่ยมยอมรับเลยนะแบบจะออกมาประกาศเออมึงอยากขายใช่ไหมมึงอยากตัดราคามึงอยากตีกูใช่ไหมได้มึงเอาไปเลยกูไม่ขายก็ได้มึงเอากูคิดอะไรมามึงก็ทำแบบตลอดแล้วก็หั่นครึ่งตลอดเนี่ยอยากทำทำไปเลย ก็บอกกับนุ่นเลยด้วยนุ่นห้ามแบบว่าพี่อย่านะมันมันไม่ได้มันคือสิ่งที่พี่สร้างมานะพี่จะให้คนอื่นมาชุบมือเปิบเอาไปได้ยังไงอะไรเงี้ย
ขณะที่อีกฝั่งที่ถูกพาดพิงถูกชาวเน็ตไปถามในขณะไลฟ์ขายขนมเปี๊ยะเพราะคิดว่าเป็นร้านนี้แน่ๆที่ไปก๊อปปี้สูตรขนมของขนเพชรทำเอาแม่ค้าถึงกับงงพร้อมกับระบายความอัดอั้นว่ามันคือโอกาสที่เราเห็นแล้วเราไม่มีสิทธิ์ทำหรอคุณพี่จะดราม่าอะไรกันก่อนแล้วก็มีการพูดคุยในคลิปด้วยนะคะว่าเซเว่นเขาทำมาก่อนใครเลยนะคนที่มาพิมพ์เนี่ยต้องการอะไรไม่รู้ขนมเปี๊ยะใน ติ๊กต็อก เองก็มีเยอะมากทำไมต้องเป็นร้านกูด้วยพร้อมกับแจกสูตรขนมเปี๊ยะให้ได้ไปทำกินทำขายกันด้วยเลยธุรกิจก็ตีตลาดปกติไก่ทอดหาดใหญ่ยังเกลื่อนเลย
ลูกค้าจะคอมเมนต์เยอะมาก ออกทุเรียนมาลูกค้าก็บอกดูใบหน่อย ดูใบหน่อยตลอด
อืมอืมอืมก็คือทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
โอเคคือเอาจริงๆถ้าลูกค้าแบบถ้ามันถ้ายังมีเป็นแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยเราเป็นแม่เราเป็นคนทำอย่างเงี้ยพอมันทำอะไรมาเราก็โอ้ชนเหรอทำไม่ได้เหรอทำเหรอเอ้าคนเรามันก็ลูกค้าก็จะไม่มีทางเลือกใช่ไหมมันคือตลาดที่เราอยากจะทำลูกค้านึกนึก feel ออกไหมจ๊ะมันคือช่องว่างมันคือโอกาสที่เราเห็นแล้วเราไม่มีสิทธิ์ทำหรอเรามีโรงงานเป็นของตัวเองเรามีพนักงานเรามีซัพพลายเออร์ที่ให้ราคาเราดีเรามีทุกอย่างแบบนี้แล้วเราไม่มีสิทธิ์ทำหรอคุณพี่อันนี้คือเราอยากรู้จริงๆอืม
ต่อไปปักไม่ได้นะต่อปัก
แต่เซฟแต่เซเว่นเขาทำมาก่อนใครเลยนะ
แล้วก็
ไม่ไม่อันนี้คืออยากรู้จริงๆคุณพี่เราจะดราม่าอะไรกันก่อน
ใช่ ใช่แล้วก็แล้วก็ใครเป็นใครเป็นคนได้ประโยชน์
อืม ลูกค้า
ลูกค้าใช่
อืมคนที่มาพิมพ์ส่วนใหญ่ไม่ไม่รู้ว่าต้องการอะไรอันนี้ไม่รู้
อืม
ถูกไหมคุณพี่เนี่ยตอนแรกอยากเปิดดูไบล้วนให้เอออยากเปิดช็อกโกแลตไอ้ดูทาร่าล้วนให้แต่ว่าไม่เปิดแล้ว
อืม
อืมไม่เปิดแล้วเพราะรู้สึกว่า แม่ค้าใจไม่ดีแล้วตอนเนี้ยสงครามขนมเปี๊ยะ
อย่าอย่ามาดราม่าร้านร้านเราเลยมีมี
มึงใจกูเต้นตุบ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 เลยอะ
ลูกค้ามีเป็นร้อยล้านเลยนะในเนี้ยในในคนที่ขายใน
ใช่
TikTok อ่ะขนมเปี๊ยะเออ
เนี่ย ถ้าถ้าเลื่อนดูสินค้าใกล้เคียงอะแม่
มีเป็นร้อย
ใช่
ลูกค้ามี
โอ้โหเป็นร้อย
อันนี้อันนี้เขาน่าจะไปทุกช่องแหละผมว่าจริง
เนี่ยลูกค้าถ้าเลื่อนดูขนมเปี๊ยะลูกค้า
น่าจะไปทุกช่อง
อันนี้อะไรเปี๊ยะสวรรค์ เนี่ยลูกค้า
มีหลายร้านมากทำไมไม่ต้องมาลงที่ร้านกูด้วย
เยอะมาก มี ลูกค้า for fun
ฟินฟินเฟิร์สเฟิร์ส
เออ
for fun ชื่อย่อ for fun
อ่าโอเคสูตรมันก็อยู่ที่ร้านใครร้านมันเนาะพี่เนาะ
ใช่
อย่างไอเนี้ยดูไบเราก็ใส่เป็นเป็นเส้นมูนาฟ่าผัด
อืม
ซอสพิทาชิโอแล้วก็ราดด้วยคาราเมลเป็นอะไรนะ
ใช่
อ่านูเทลล่าแล้วก็ปั้นแป้งเปี๊ยะ อันนี้แจกสูตรได้เลยนะแล้วแจกสูตรเลยใครไปทำกินทำขายได้เลยคุณพี่
ใช่ ใช่แล้วพี่ไทชิโอเราอ่ะโลละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะอันนี้บอกเลย
จริง อืม
อ่ะลูกค้า
จัด
ของแท้
บอก
เลยค่ะ
แน่นอน
ขึ้นขึ้นร้อยเก้าเก้า
ขึ้นร้อยเก้าเก้าอ่ะน้อง
ธุรกิจนั่นแหละตีตลาดปกติไก่ทอดหาดใหญ่ยังเกลื่อนเลยดราม่าคิดเยอะกัน
ไก่ย่างวิเชียร
ตอนนี้ไปถึงไก่ทอดหาดใหญ่แล้วครับ
โมไม่ ใหญ่แล้ว
ล่าสุดลูกค้าบอกว่าผ้าอนามัยยังมีหลายยี่ห้อเลย
กูแบบโอ๊ย
เอาสิ
ใช่
เดี๋ยวเจอบูธบูธ
โอเคนะแม่
อ่าร้านบางแสนก็มี
เออเออ
เออ
เออใช่โอ้หลายร้านมากลูกค้าแล้วแต่ใครชอบเลย
จากนั้นก็ได้มีการทำคลิปลงช่องค่ะ ชี้แจงประเด็นดราม่าว่าการตั้งราคามันผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว หนูก็เห็นเขาทำได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยคิดว่าเราก็ทำได้นี่หว่า การทำตรงนี้ก็คิดว่าขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกตรงไหนซื้อตรงนั้น ไม่คิดว่ามันจะดราม่าขนาดนี้ มันเป็นสูตรที่เราก็ทำได้ ถ้าจะเอามาเทียบกันมันก็ไม่เหมือน แต่ถามว่าชื่อมันเหมือนกันไหมมันก็เหมือน คำว่าช็อกโกแลตดูไบที่ไหนก็ใช้ เจตนาของตัวเองไม่ได้จะทำแข่งกับใครหรือบัฟใครใดๆทั้งสิ้น
ไม่คิดว่ามันจะดราม่าขนาดนี้ถ้าผิดกฎหมายมาจับหนูเลยพี่ๆคือเอาถามว่าเครียดไหมคือเฟิร์สเนาะเป็นแม่ค้าออนไลน์มาแปดปีแล้วทำธุรกิจมาก็นานพอสมควรเราชอบขายตลาดต่างจังหวัดเราพูดตรงๆฐานเราส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะมีตังค์กันเท่าไหร่เราเคยเป็นคนไม่มีมาก่อนไงเอาพูดตรงๆเนาะเราเป็นคนไม่มีมาก่อนเราเป็นคนจนมาก่อนแม่แต่การตั้งราคาการอะไรเงี้ยมันผ่านกระบวนการคิดมาหมดแล้วหนูก็เห็นเขาทำได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะเราก็คิดว่าเออเราก็ทำได้นี่หว่านึกออกไหมเราก็ไปคิดสูตรมาไปทำสูตรมาไปนำของเข้ามาอ่ะไปดิวเส้นมูนาฟ่ามาไปดิวโรงงานช็อกโกแลตมาแล้วก็ลองเอามาปั่นดีว่าถ้าเราทำ volume เนี้ยอันนี้จะเล่าในฐานะลูกค้าเฉยๆนะอีกคนปั่นก็ปล่อยเขาไปการทำตรงนี้เฟิร์นมองว่ามันขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกตรงไหนลูกค้าซื้อตรงนั้นไม่คิดว่ามันจะดราม่าขนาดนี้ดราม่าหนูก็ไม่รู้ว่ามันดราม่าจริงหรือดราม่าปลอมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมาเล่นในตลาดนี้เหมือนกันแต่ว่าเรื่องการตัดราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเรามองว่าเราไม่ได้ไปรับของคนอื่นมาแล้วเอามาตัดคนอื่นนึกออกไหมพี่มันเป็นสูตรที่เราก็ทำได้อะเออเป็นของฟินฟินเองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันหรอกพี่ถ้าจะเอามาเทียบมันก็ไม่เหมือนแต่ถามว่าชื่อมันเหมือนกันไหมมันก็เหมือนดูไบเซเว่นก็ใช้คำว่าดูไบแมคโครก็ดูไบที่อื่นก็ดูไบใครก็ดูไบ
อืม เพราะเราจำมาว่าไอเนี่ยเขาเรียกว่าดู
มาดูไบเออ
แล้วเราจะให้เราคิดเรียกว่าอะไร
อะไรถูกไหมพี่เสร็จปุ๊บเนี่ยอ้าวเราคิดต้นทุนได้แล้วเราก็มาขายอ้อมันราคาเท่านี้นี่หว่าอ้าวกูเอากำไรแค่นี้นะพ่อกูขอร้อยสามเก้าเปิดโปรก่อนจบ
เออ ใช่
จบเลยพี่เจตนาเฟิร์สไม่ได้จะทำแข่งกับใครหรือบัฟใครหรืออะไรใดทั้งสิ้น
และหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของราคาที่ถูกตั้งข้อสงสัยนะคะว่าทำไมถึงขายได้ถูกจังหรือที่ขายถูกอาจจะใช้วัตถุดิบที่มันราคาถูกหรือเปล่าทางร้านที่ถูกพาดพิงก็เลยได้มีการทำคลิปพาทัวร์วัตถุดิบที่ใช้ทำขนมเปี๊ยะให้เห็นกันจะๆไปเลยค่ะว่าใช้ของอะไรยังไงกันบ้างพร้อมกับแคปชั่นว่าขออนุญาตพูดแค่ครั้งเดียวนะคะสุดท้ายขอให้ผู้บริโภคเป็นคนตัดสินใจค่ะโดยในคลิปนะคะได้บอกยี่ห้อของวัตถุดิบซึ่งถือเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักค่ะและเธอก็บอกด้วยนะคะว่าใครบอกว่าตนขายถูกตนขายตามความเหมาะสมของทางร้านต้นทุนราคาเราคิดมาหมดแล้วผลประโยชน์คือผู้บริโภคคิดยังไงถึงทำแบบนี้คิดว่าลูกค้าคือพระเจ้าลูกค้าต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดคุณภาพไม่ลดราคาประหยัดนี่คือสิ่งที่คิดมาตลอดที่เหลือแล้วแต่เลยแต่ถ้าใครที่มาเม้นทำให้ร้านเราเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยที่ไม่เป็นความจริงอันนี้ก็ขออนุญาตไม่ยอมเหมือนกันด่าได้แต่ห้ามพูดถึงแบรนด์หรือทำให้แบรนด์เสียชื่อเสียงเพราะมันมีผลกับปากท้องของพนักงานใครทำได้ทำธุรกิจนี้อยู่ที่ต้นทุนจะขายราคาไหนขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนส่วนเรื่องสูตรเอาจริงๆใครก็ทำได้พร้อมกับมีการบอกสูตรไปด้วยเลยล่ะค่ะ
เนยเนี่ยอ่ะใครบอกขายถูกอ่ะดู
อ่ะ
น้ำมันอ่ะยังใช้เป็นองุ่นเลย
นูเทลล่าเป็นไง
หนูนูเทลล่านี่เป็นแบบถุงเราจะมีสองแบบคอนเฟกกับแครอทเราใช้หมดเลยเนี่ยเรียกแครอทแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบของแอลมอนด์
ดูแอลมอนด์เราใช้ของดีมากดูแอลมอนด์เออแล้ว
อ่าแล้วก็นูเทลล่าแท้นี่สต็อก
นูเทลล่านี่ของเลทที่ในสต็อกคลังใหญ่เลยใช่ไหม
อยู่ข้างใหญ่อีก
ใช่
ใครบอกว่าเฟิร์สขายถูกเฟิร์สขายตามความเหมาะสมของทางร้านต้นทุนราคาเราคิดมาหมดแล้วผลประโยชน์คือผู้บริโภคคิดยังไงถึงทำแบบนี้คิดว่าลูกค้าเราคือพระเจ้าลูกค้าต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดคุณภาพไม่ลดราคาประหยัดนี่สิ่งที่เฟิร์สคิดมาตลอดที่เหลือแล้วแต่เลยแต่ถ้าใครที่มาเม้นแบบว่าทำให้ร้านเราเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยที่ไม่เป็นความจริงอันนี้เฟิร์สก็ขออนุญาตไม่ยอมเหมือนกันด่าได้ด่าเฟิร์สได้แต่ห้ามพูดถึงแบรนด์หรือทำให้แบรนด์เสียชื่อเสียงเพราะว่ามันมีผลกับปากท้องพนักงานของทุกคนใครทำได้ทำธุรกิจนี้อยู่ที่ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ต้นทุนวัตถุดิบที่เหลือจะขายราคาไหนขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคน
บริโภค
แล้วสูตรล่ะ
โอเคเนาะสูตรคือเอาจริงๆนะคือเราต้องบอกเลยว่าใครก็ทำได้อย่างตอนนี้ใครจะไปทำดูไบขายอ่ะก็ทำได้เอาซื้อเส้นอะไรนะคุณฟ้ามา
คุณฟ้ามาแล้วก็ผัดกับพิทาชิโอ
ผัดกับเนยพิตาชิโอ
แต่เป็นสูตรของใครของมัน
อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนูเทลล่า
นูเทลล่าใครก็ซื้อทำได้
อ่ะ ฝอยทองนูเทลล่าก็แค่เอาฝอยทองมาใส่กับนูเทลล่า
แต่แต่อยู่ที่วัตถุดิบว่าคุณจะเอาเกรดดีหรือเปล่าให้ลูกค้าอืม
ฝอยทองเราก็ใช้ของเซเว่นนะ
แป้งก็แป้งเปี๊ยะ
แป้งเปี๊ยะนมสดของใครของมันสูตรใครสูตรมันใครอยากทำทำเลย
ถูกอ่ะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ขออนุญาตชี้แจงแบบนี้เลยนะคะจะได้หายสงสัยว่าขายถูกได้ยังไง
แล้วทำไมถึงทำราคาแบบว่าร้อยสามเก้า
เปิดตัวเขาเรียกว่าละลายเงินไปก่อนหวานไปก่อน
อยาก อยากให้ลูกค้ามาชิมให้ได้เยอะที่สุด
เออเราก็ไม่คิดว่ามันจะดราม่าไง
เคยเห็นตามมูดไหมที่เขาแบบว่าให้ชิมฟรีอ่ะเราเอากลยุทธ์นั้นมาใช้เลยนะถ้าลูกค้าติดใจคุ้มนะพอลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำ
นอกจากนี้นะคะได้มีการตัดพ้อในไลฟ์เพิ่มเติมอีกด้วยว่าที่หนูทำมันผิดมากเลยหรอ แล้วก็มีการคุยกันในคลิปด้วยว่าดีนะมึงบอกให้กูขาย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตอนแรกกูกะจะขายถูกกว่านี้
คือด่าพนักงานเราอ่ะ
เหมือนหนูทำให้เขาแบบว่า
เหมือนเขาไม่ เออ
เออเหมือนเราผิดอ่ะ
เหมือนผิดอ่ะแต่
แต่เราผิดหรอก็เลยเนี่ยในหัวหนูวนไปวนมาว่าหนูผิดหรอ
แต่ขนมเปี๊ยะลูกค้า เออ
หนูผิดหรอหนูหนูผิดมันมันคือผิดกฎหมายหรอพี่มันผิดขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
อืม
แล้วนูเทลล่าเราก็พาไปดูสต็อกแล้วนะลูกค้าเราใช้นูเทลล่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกค้า
อืมเราใช้โนล่า อืมอืม
ไม่มีผสมแม้แต่นิดเดียวนะครับมูนาฟ่าก็เส้นมูนาฟ่าแล้วก็ผัดกับพิทาชิโอ แล้วพิทาชิโอ้โห
ไม่มีเลยโอเคไม่เป็นไร
ก็ทำมาแบบว่าพยายามกดต้นทุนให้ได้มากที่สุดเพื่อเพื่อจะให้ลูกค้าเราได้กินราคาที่แบบว่าจับต้องได้จริงๆนะลูกค้านะแม่วันนี้แม่เสียใจเลยนะจริงปกติแม่แม่ไม่เคยร้องเลย จริง จัดไปความหมาย
ดีนะมึงบอกกูขายร้อยสามเก้าตอนแรกกูจะขายถูก <laughs>
อยากให้ลูกค้าลองไงอยากให้ลูกค้าลอง
เออ ผิดตั้งแต่ก๊อปแล้วลูกค้าบอก
ส่วนอีกคนที่ถูกจับตาเพราะถือเป็นเพื่อนของขนเพชรอย่างนาราเครปกระเทยนะคะ ที่ก็ออกมาฟาดชาวเน็ตว่าแจ้งไปแล้วเรื่องนี้ว่าไม่อยากให้ทะเลาะกัน แล้วก็บอกว่าร้านเนี่ยเขาจ้างฉัน ขนเพชรก็พี่ฉันให้เงินฉันเหมือนกัน พร้อมยกตัวอย่างว่าเหมือนเรามีเพื่อนรักสองคน แต่สองคนนี้ไม่ถูกกัน เป็นมึงมึงจะทำยังไง ก่อนจะตะคอกถามชาวเน็ตให้ตอบคำถามนี้ค่ะ
มาเกิดขึ้นฉันพูดตรงๆจากเมื่อคืนไลฟ์สดว่าฉันนั้นไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยฟินฟินจ้างฉันขนเพชรพี่ฉันใกล้เงินฉันเหมือนกัน สุดท้ายแล้วฉันไม่อยากให้เขามานั่งทะเลาะกันมันจะมองว่าเอากูพอกูรีวิวฟินฟินแล้วเดี๋ยวเขาแบบว่ามาทะเลาะกันอีนาละอีขนเพชรไม่คุยกับกูอีกเพราะกูรีวิวบ้านฟินฟิน เข้าใจปะ มันเหมือนเพื่อนอะเหมือนเพื่อนพวกหล่อนทุกคนอะอ่ะเธอคิดดูเธอเป็นคนเธอพูดเอาง่ายๆเลยนะ เธอมีเพื่อนอีชะนีโรงเรียนหนึ่ง ตัวเธออะที่ดูไลฟ์สดกันอยู่ทุกคนเนี้ยเธอมีเพื่อนเป็นชะนีอยู่โรงเรียนหนึ่ง เธอเป็นเพื่อนทั้งสองคนเลยเพื่อนรักทั้งสองคนเลยมีผลประโยชน์ทั้งคู่ทั้งสองคน อีกคนหนึ่งก็เพื่อนเราอีกคนหนึ่งเพื่อนกันแต่อีกสองคนนี้ไม่ถูกกัน มึงจะทำตัวยังไงตอบ มึงตอบ อีกคนที่ด่าว่ามึงตอบ ตอบ กูบอกให้ตอบ ตอบได้
ขายได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับคุณภาพ ควรเอาเวลาที่ทะเลาะกันไปใส่ใจคุณภาพสินค้าของตัวเองจะดีกว่า และมองว่าการก๊อปปี้กันมันเป็นเรื่องปกติ มองเป็นเรื่องดีที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องการตลาด ไม่ควรจะเกิดเป็นดราม่า ต่างคนก็ต่างทำมาหากิน เราควรโฟกัสสินค้าของตัวเองให้มันดีที่สุด
เป็นบ้านหนมเปี๊ยะบ้านฟินก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะขายได้อยู่แล้ว ขายได้ไม่ได้มันคืออยู่กับคุณภาพเราควรที่จะเอาเวลาที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันไปใส่ใจในคุณภาพของตัวเองดีกว่าเธอนึกออกปะ เหมือนเราไม่ต้องซีเรียสเลยเราจะเราจะเป็นถ้าสมมติเราจะมาเป็นแบบอันดับหนึ่งเป็นแบรนด์เดียวอันดับหนึ่งที่ขายไม่ได้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ ขนาดของทุกอย่างมันยังมีการก๊อปเลยหมายถึงปะ ขอเขาแล้วฝากแล้วก็แชร์ของบางอย่างยังมีการก๊อปเลยขนาดโลตัสยังมีบิ๊กซีขนาดบิ๊กซียังมีซีเจ เข้าใจปะ มันยังไปได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันมีเกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นเรื่องดีสำหรับเราด้วยซ้ำมันเป็นการที่จะให้เราเนี่ยได้รู้การเรียนรู้ในการตลาดทำให้เราเนี่ยได้มีความคิดในเรื่องของการที่จะทำอะไรเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อให้คู่แข่งของเรานั้นชนะ เออแพ้เราให้เราชนะคู่แข่งขอเจ็ดหมื่นหัวใจทุกคนจ๋าเคาะมา ถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมานั่งทะเลาะให้คนอื่นเห็นทำไมอ่ะมาเป็นดราม่าทำไมอ่ะเข้าใจปะต่างคนต่างฉันรู้สึกว่าต่างคนควรจะทำมาหากินพอเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมว่าเขามาก๊อปเราหรือใครมาก๊อปเราใครก๊อปก่อนใครทำตามหลังสิ่งหนึ่งเลยเราควรที่จะโฟกัสในสินค้าตัวเอง ให้มันดีที่สุด
แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่นาราไลฟ์แล้วพูดถึงเรื่องการก๊อปปี้ด้วยว่าถ้าเราถูกก๊อปในความคิดคือควรดีใจ ส่วนที่ไม่รีวิวให้ขนเพชรเลยเพราะรู้ว่าไม่ใช่ของขนเพชรคนเดียว มีนะนุ่นกับพี่มิ้นร่วมหุ้นด้วย แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่ขนเพชรขายอะไรคนเดียวเธอก็รีวิวให้ฉ่ำเลยจ้ะ
เออทำไส้นี้มาก็มีคนแบบมาก๊อปตามทำไส้ก็ก๊อปตามมันเป็นธรรมดาสิ่งหนึ่งอะถ้ามีคนก๊อปตามเราหรือว่าใครเขาไม่รู้นะว่าเขาจะก๊อปตามอะไรกันหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งอะถ้าเราถ้าตัวเรารู้สึก ถ้าตัวเรารู้สึกเอง ว่าเราถูกกรอบเราควรดีใจในความคิดนะ เหมือนฉันทำคอนเทนต์ครีมบูธอะเฮ้ยคนไปทำตามเต็มเลยฉันไม่เคยโกรธเลยนะ บาร์บี้ก็เดินไปทำตามคนนู้นไปทำตามเจ้าของแบรนด์ไปทำตามมันเป็นคอนเทนต์ที่ฉันคิดเหมือนคลิปแกล้งคนอะที่ฉันโทรศัพท์ไปอะ ฉันเอาโทรศัพท์ไปอะอุ้ยพี่ตังร่วงหรือเปล่าหรือว่าทีมบูธที่คนแบบไปนอนเป็นลมเอาไปเข้าแบรนด์อื่นอะฉันไม่เคยโกรธเลยทั้งนั้นไม่คอนเทนต์ที่ฉันคิดอะ ฉันดีใจด้วยซ้ำที่สุดท้ายแล้วคนก็คือคนรู้ เนี่ยวันนี้ฉันอะมีคนไปทำคลิปแต่เอาเข้าสินค้าอื่นไม่ใช่ครีมบูธอะเข้าใจปะ แต่ฉันน่ะภูมิใจด้วยซ้ำเว้ย ว่ามีคนทำตามฉัน เพราะอย่างน้อยในใจอะเรารู้เลยว่าเราคือคนแรกและทุกคนก็รู้ว่าใครคือคนแรก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ฉันไม่ได้รีวิวให้ขนเพชรเพราะว่าเขาน่าจะมีหุ้นส่วนเป็นนันนุ่นด้วย แล้วก็พี่มิ้นนะ เขาน่าจะเป็นหุ้นส่วนกันถ้าเป็นของเพชร เรียวๆนะฉันรีวิวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าฉันเป็นของพูดตรงๆนะถ้าสมมติว่าฉันเนี่ย เป็นของขนเพชรตรงๆอ่ะ ฉันรีวิวอยู่แล้วถ้านางซื้อมาตั้งแต่ตอนแรกๆฉันออกจากคุกขนเพชรโอนเงินฉันหมื่นหนึ่งใช่ไหมจำไม่ได้ฉันรีวิวให้นางได้อยู่แล้วแต่ฉันต้องรีวิวให้ขนเพชรได้ยังไงก็ในเมื่อฉันคิดเลยว่านันนุ่นกับพี่นี่เขาต้องเป็นหุ้นส่วนกันไม่ใช่ขนเพชรคนเดียว เขาเพิ่งหุ้นจ้าก็ใช่ไงโง่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเพิ่งหุ้นจ้าใช่จ้าก็กูบอกว่าก่อนหน้านั้นกูรีวิวให้เขาไงนะเขาเพิ่งหุ้นใช่ค่ะ ก็ถึงไม่ได้รีวิวให้ขนเพชรไงเพราะเขานี่จ้างแล้วอ่ะ ก็ตอนที่ขนเพชรไม่ได้หุ้นกับใครฉันรีวิวให้ขนเพชรสุดฤทธิ์นะไปย้อนดูสิลูก ไปย้อนดูสิลูกนะ สุดท้ายแล้วคือว่าอะไรรู้ปะคนที่คอมเมนต์คือคนไม่รู้อะไรเลย เนี่ยอย่างคอมเมนต์ว่านาราไม่ได้อ๋อฉันรีวิวให้ขนเพชรก่อนที่เขาจะเป็นหุ้นส่วนกับนันนุ่นอีกจ้ะ นะคะ ก็พวกหนูไม่รู้ไงลูกพอหนูไม่รู้ก็คือโง่ไงเนี่ยคนโง่อวดแต่ฉลาดรับไม่ได้อีกนะลาวินแรงจังเลยเอาก็หนูโง่กันไงลูก ฉันรีวิวให้ขนเพชรฉ่ำมากตั้งแต่ไส้หมูแดงหมูกรอบจ้ะ นะ
เรียกว่าฝั่งคู่กรณีออกมาแจงแบบฉ่ำเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะปิดจบดราม่าในครั้งนี้ไปได้เลยหรือเปล่า หรือว่าทางของขนเพชรเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ รอติดตามทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย